สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า 83 นะคะ วันนี้บทที่ 8 นะคะ เหลือแบบฝึกหัดอีก 6 ข้อ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ เรามาดูหัวข้อ 8.10 เขาให้ทำอะไรเอ่ย โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และเติมคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กัน ข้อที่ 1 ตอนเช้าแม่ค้าขายถั่วเหลือง 39 ลิตร ตอนเย็นขายถั่วเหลืองได้อีกกี่ลิตร ทำให้ทั้งวันแม่ค้าขายถั่วเหลืองได้ 50 ลิตรนะคะ โจทย์ถามตอนเย็นขายถั่วเหลืองได้อีกกี่ลิตร สิ่งที่โจทย์บอกก็คือตอนเช้าแม่ค้าขายถั่วเหลือง 39 ลิตร ทั้งวันขายถั่วเหลืองได้ 50 ลิตร ประโยคสัญลักษณ์ คราวนี้เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ตอนเช้าแม่ค้าขายถั่วเหลืองได้ 39 ลิตร 39 บวก และข้อนี้บวกนะคะ บวกเลขอะไรก็ไม่ทราบนะคะตรงนี้ แต่ขายทั้งวันได้ 50 ลิตร เท่ากับ 50เรามาหาคำตอบในช่องว่างกัน วิธีคิดทำไงเอ่ยนักเรียน นักเรียนก็หาเศษกระดาษมาก็ได้นะคะ ก็คือเอา 50 ลบด้วย 39 นะคะ นักเรียนจะหาเศษกระดาษมาคิดเป็นแนวตั้งนะคะ ลบ 39ลบ 39 0 ลบ 9 ไม่ได้ 0 ในหลักหน่วยไปยืมมาหลัก 10 เป็น 10 5 เหลือ 4 10 ลบ 9 เหลือ 1 นะคะ 4 ลบ 3 ก็เหลือ 1คราวนี้ 39 บวกในช่องสี่เหลี่ยมก็คือเท่าไหร่คะ 11 เท่ากับ 50 ข้อนี้คำตอบก็คือตอนเย็นขายถั่วเหลืองได้อีก 11 ลิตรนะคะ ตรงนี้นักเรียนก็ลบออก ต่อไปเรามาดูข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2ใบบัวทำน้ำพัน15 ลิตร ให้เพื่อนๆดื่มไปกี่ลิตร ทำให้ใบบัว เหลือน้ำพัน9 ลิตร ถามแบบนี้ต้อง ประโยคสัญลักษณ์ต้องเป็น ลบแน่เลยนะคะ ก็ถามว่า ใบบัวเหลือน้ำพันกี่ลิตรนะคะ เลขอะไรลบกับเลขอะไรเอ่ย ใบบัวทำน้ำพัน15 ลิตร ลบกับเลขอะไรไม่ทราบนะคะ เท่ากับ9 ลิตร เหลือ9 ลิตรเนาะ วิธีคิดทำไงเอ่ยคะ เราจะ เอาอะไรลบอะไรจึงจะได้ คำตอบตรงนี้ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็วิธีคิดง่ายก็คือเอา15ลบ10ลบ9เนาะวิธีคิดนักเรียนอ่านเศษกระดาษเนาะ15ลบ9เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนนับจาก9ไป15ก็ได้ค่ะ9แล้ว10 11 12 13 14 15ได้เท่าไหร่คะ ได้6นักเรียนก็เขียน6วันนี้คำตอบก็คือ6นะคะ ต่อไปเรามาทำข้อ3กันนะคะ ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6เหลือ4ข้อเนาะเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำเองบ้าง ข้อ3เดิมมีน้ำอยู่ในถังกี่ลิตรถ้าเติมไปอีก13ลิตร ทำให้มีน้ำเต็มถังพอดี และถังใบนี้มีความจุ100ลิตร นะคะ เดิมมีน้ำอยู่ในถังกี่ลิตรเดิมแสดงว่าเรายังไม่ทราบนะคะ เดิมเท่าไหร่ก็ไม่รู้เติมเข้าไปอีก13เต็มพอดีถังมีความจุ100ลิตรเอาเดิมเราไม่ทราบ ก็คือช่องว่างไว้ก่อน เติมไปเติมแปลว่าบวกนะคะเติมไป13เต็มถังก็คือ100คราวนี้ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละให้นักเรียนเติมคำตอบไป วิธีคิดทำไงเอ่ยคะ จะได้คำตอบตัวนี้ลูก ก็คือเอา 100 ลบด้วย 13 นะคะ จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนคิดเองค่ะนี้ เอา 100 ลบด้วย 13 จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อ 4 โอ่งมีความจุ 150 ลิตร มีน้ำอยู่เต็มโอ่ง วันหนึ่ง โอ่งมีรอยรั่ว มีน้ำไหลออกไปกี่ลิตร ทำให้เหลือน้ำในโอ่ง 115 ลิตร โอ่งมีความจุ 150 แต่มีน้ำรั่วออกไปเท่าไหร่ไม่ทราบตรงนี้ กี่ลิตรก็ไม่ทราบตรงนี้ น้ำออกไปแสดงว่าข้อนี้เป็นการลบ น้ำที่ออกไปเราไม่ทราบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะ ทำให้เหลือน้ำในโอ่งแค่ 115 ลิตร เขียนไว้นะคะ เขียนไว้ วิธีการหาคำตอบทำไงเอ่ยคะ เอา ก็เอา 150 นะคะ ลบด้วย 115 นะคะ ก็จะได้คำตอบตัวนี้เนาะ เอา 150 ลบด้วย 115 จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ว่ากี่ลิตรค่ะ ต่อไปข้อ 5 น้ารีดนมวัวได้ 65 ลิตร รีดนมแพะได้กี่ลิตร ทำให้น้ารีดนมวัวและนมแพะได้ 80 ลิตร เราจะมาหาประโยคสัญลักษณ์กัน ข้อที่ 5 ตอนนี้น้ารีดนมวัวได้ 65 ลิตร ข้อนี้ต้องเป็นการบวกนะคะ บวกอะไรเท่ากับ 80 บวกเลขอะไรยังไม่ทราบนะคะ เท่ากับ 80 คราวนี้วิธีคิดทำไงคะ เราจะได้เลขตรงนี้ก็เอา 80 ตัวเนี้ย วิธีคิด เอา 80 ลบด้วย 65 ก็จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ นักเรียนคิดเองนะลูก ต่อไป ข้อ 6 เดิมมีน้ำอยู่ในตู้ปลากี่ลิตร ถ้าตักออกไป 15 ลิตร ทำให้มีน้ำเหลืออยู่ 4 ลิตร วิธีคิดตรงนี้เรายังไม่ทราบนะคะ เดิมมีน้ำอยู่ในตู้ปลากี่ลิตร เราก็ยังไม่ทราบ แล้วก็ใส่ช่องว่างไว้ ตักออกไป 15 ลิตร ตักออกไปแปลว่าเป็นการลบ ลบด้วย 15 ทำให้มีน้ำเหลืออยู่ 4 ลิตร เหลืออยู่ 4 เท่ากับ 4 นะคะ เลขอะไรไม่ทราบตรงนี้ ลบด้วย 15 เท่ากับ 4 วิธีคิดทำไงเอ่ย จะได้เลขตัวหน้าตรงนี้ วิธีคิดก็คือเอา 15 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ สำหรับแบบฝึกหัด 6 ข้อนี้นักเรียนหาคำตอบและส่งครูนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดท้าทาย นักเรียนไม่ต้องทำก็ได้นะคะ หรือใครจะทำมาส่งครูก็ได้นะคะ ก็เป็นการเขียนอธิบายวิธีคิดนะคะ เป็นการเขียนอธิบายวิธีคิดว่าทำอย่างไร จะได้ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ